สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะสำหรับคนที่เร่งรีบในตอนเช้าหรือว่า เราไปในสถานที่ต่างๆที่แบบเราไม่สะดวกที่จะ พกน้ำร้อนไปด้วยหรือว่าไม่มีเตาแก๊สจะต้มไม่มีกาน้ำร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เพิ่งเคย ลองซื้อมากินครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เป็น รสแจ่วฮ้อนนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ โอเคมา เราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีช้อนกับส้อมมาให้หนึ่งคู่แล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงรสแล้วก็ มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ด้านในนะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เดี๋ยว เป็นถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีคำเตือนต่างๆมาให้เนาะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้เรียบร้อยนะคะใส่เครื่องปรุงให้เรียบร้อยนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปให้เรียบร้อยใส่น้ำใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เอาถุงทำความร้อนใส่เข้าไป ในถ้วยสี เทาๆนะคะ แกะเลยแกะได้ไหมเอ่ย อันนี้เป็นรสแจ่วฮ้อนนะคะมีรสมาล่านะคะมีชาบู เขาก็จะขายอยู่ ที่ตลาดเนาะเราซื้อมา ก็3ถ้วยร้อยนะคะถ้าซื้อถ้วยเดียวก็35 บาทนะคะแล้วแต่ บางที่อาจจะขายไม่ราคาไม่เท่ากันนะคะเนาะ นี่ค่ะ เทเครื่องปรุงใส่ลงไปให้เรียบร้อย เป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยนะคะเนาะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะเราจะต้องไปต้มน้ำร้อนหรือไม่ก็ เสียบกาน้ำร้อนอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้สามารถพกพาไปได้ในทุกๆที่และสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเนาะสำหรับคนที่เร่งรีบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาแกะนะคะ ถุงทำความร้อนหรือว่าถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารนะคะ เราก็จะมาแกะออกกันเลย มาดูด้านในว่าจะเป็นถุงยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นถุงแบบนี้ แล้วเราก็วางลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปนะคะ หลังจากเราเติมน้ำลงไปเราก็จะ เอาบะหมี่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ วางลงไปนะคะ วางลงไปแล้วก็ทำการปิดฝาไว้เลยนะคะ ทำการปิดฝาไว้นะคะ เราจะปิดฝาไว้นะคะ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปเดินป่านะคะ ไปทำธุระนอกสถานที่ที่ไม่ได้อยู่บ้านไม่สะดวกที่จะหาน้ำร้อนหาอะไรแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ ทุกวันนี้เขาพัฒนาไปแบบ ไปไกลมากๆเนาะ โอ้โห ได้ยินเสียงเดือดนะคะทุกคน เนี่ย ฟังเสียงเดือด นี่ได้ยินเสียง ตอนนี้เริ่มมีไอน้ำขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ ได้ยินเสียงน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ วันนี้รสที่เราซื้อมากินก็คือรสแจ่วฮ้อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกรสชาติว่าแซ่บขนาดไหนนะคะ มีรสหม่าล่าด้วยนะคะ แล้วก็มีชาบูเนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะกำลังเดือดได้ที่เลยนะคะ เนี่ย ควันกำลังพวยพุ่งขึ้นมานะคะ ตอนนี้ ถ้าเรามือไปแตะตรงนี้ แตะไม่ได้เลยนะคะ ร้อนจัดเลย เหมือนเราแบบว่า เหมือนเราต้มใส่กับเตาแก๊สธรรมดาอะไรอย่างนี้นะคะ ความร้อนจะประมาณนั้นเลย เรามาเปิดดูกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้ต้มไว้ 5-10 นาที ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะ สุกพอดีนะคะ เราจะคนให้เข้ากันแล้วชิมดูรสชาติ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเหมือนแจ่วฮ้อนที่เราเคยกินไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันเลย ร้อนมากๆเลยนะคะ นี่ต้องเป่าก่อน รสชาติอร่อยค่ะ แต่มันก็ไม่เหมือนแจ่วฮ้อนสักทีเดียวเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ถ้าคลิปหน้าอยากจะให้ เราแบบรีวิวรสชาติไหนนะคะ ชาบูหรือว่าหม่าล่านะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ รสชาติก็อร่อยอยู่นะคะ นี่ค่ะ สามารถพกไปได้ทุกที่สะดวกสบายค่ะ แล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วย ราคาก็น่ารักนะคะ 35 บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองชิมก็ไปหา มาชิมกันได้นะคะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไหนไหนลองซดดูสิ ลองซดดูสิ เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม ถ้าเราอยากจะแบบเติม พริกเติมข้าวคั่วอีกก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบรสจัดไหม ถ้าสำหรับคนไม่กินจัดก็พอดีแล้วนะคะ จะออกนัวๆนิดนึง หอม หอมข้าวคั่ว อร่อย